อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับเราก็จะมา ดูวิธีการทำผัดมาม่าหมูสับนะครับ ก็จะมี หมูสับแล้วก็จะมี กระเทียมแล้วก็จะมีอะไรครับอันนี้อะไรครับ
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสแล้วก็จะมีน้ำตาลแล้วก็จะมีซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว แล้วก็จะมีไข่แล้วก็จะมีคะน้า
อ่า อ่า
แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย
พริกไทยป่น
พริกไทยป่นนะครับแล้วก็จะมีน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมี มาม่าก็คือไวๆใช้อะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นมาม่าเลยนะครับ มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับไปรับชมกันเลยครับไปกันเลยครับผม ขั้นแรกลวกเส้นมาม่าก่อนนะครับ กี่ห่อครับเนี่ย
สองห่อ
เหรอครับ
อืม อ่า แล้วก็กลับด้านไป
ทำมาม่าอะไรเหรอครับ
ผัดมาม่า โอเคเอาเส้นแค่นี้พอนะไม่ต้องสุกเยอะอ่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันจะเละ นะ อันนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเราจะผัด อ่า เราจะผัดกันเลย อ่า ใส่น้ำมันเล็กน้อยพอนะไม่ต้องเยอะ เอาหมูออกกระเทียม อ่ะหยิบหมูมา เดี๋ยวรอ แป๊บนึง อ่ะกระทะร้อนแล้วเราใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ พักไฟก่อน ไฟเขาแรง โอเคเอาหมูใส่ลงไปเลย นะ เราก็จะผัด ผัดหมูให้เขาสุกก่อนนะ เตรียมคะน้ามา
คะน้าให้ไหมครับ นี่ครับ
อ่าพอหมูสุกแล้วเราจะใส่คะน้าลงไปนะ อันนี้ทำคล้ายๆผัดคะน้าแหละเนาะ แต่ว่าอันนี้มันผัดมาม่าเนาะ แต่การผัดก็คล้ายๆกันนะ นะ เราให้เขาสุกก่อน โอเค หมูสุกแล้วจ้า ใส่คะน้าลงไปเลย เดี๋ยวคะน้าสุกเราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปเลยนะ
ซีอิ๊วขาวครับ
อ่าซีอิ๊วขาว อ่าใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเล็กน้อยจ้า อันนี้ทำให้ปรุงรสหมูกับผักนะ ให้เขามีรสชาตินะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่มาม่าลงไปเลยจ้า
ใช่ครับใส่มาม่าครับ
อ่าใส่มาม่าลงไปเลยนะ เราก็จะผัดให้เขาเข้ากันแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงนะ ปรุงมาม่า นะ อ่ะปรุงนี้ต่ออีกหน่อย ใช้เครื่องปรุงมาม่าใส่เลยจ้า
เผ็ดไหมครับเนี่ย
ไม่เผ็ดครับ มาม่าผงเอเป็นผงหมู นะ อ่ะ เอาน้ำตาลมา
ครับ นี่ครับน้ำตาล
น้ำตาล เดี๋ยวน้ำตาลปรุงอีกนิดนึงเนาะตัดความหวานสักหน่อย
ครับ
ใส่น้ำตาลลงไปนะ โอเค สุกแล้วจ้า ไปไปรอที่โต๊ะกินข้าว
ปิดคลิปเลยไหมครับ
ไปที่โต๊ะไง
ปิดคลิปเลยไหม
อืม
เสร็จแล้วนะครับมาม่าของผม นะครับ นี่ครับมาม่าสีสันเป็นไงครับ น่ากินไหมครับ น่ากินนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย